น้องโปรดสลับรถกันไหม ได้ ไม่ให้หรอก พี่ปื้มแกล้งเล่นแม่ สลับ เอาสักแมตช์ป้าโบด มาหนึ่งสองไป ตัวก่อนแล้วตัว ไป
A few moments later.
พี่ปื้มถึงเวลากลับบ้านแล้วไปกัน
Let's go.
พี่ปื้มตามด้วย ไปช้ากว่าเดิม พี่ปื้มช่วยด้วยนะปื้มติดลมปื้มติดเหมือนกันน่ะ เดี๋ยวดู ไหน น่ะติดเลยอ่ะติดไปไม่ได้ไม่สมขยมเดี๋ยวปื้มช่วยไปเดี๋ยวระเบิดช่วย ระเบิดช่วยเอง ไปได้แล้ว ไปกันพี่ปื้มยังไม่ได้ ไป ไปเลย อาน้ำปอมมันไปสักที พี่ปื้มมันไปไม่ได้เป็นเบ็ดหมดโอเคเดี๋ยวปื้มเดี๋ยวเดี๋ยวปื้มลากพี่ปื้มมาทางนี้ ถอยถอยถอย อ้า ไอ้ อ้าโอเค พี่ปื้มนะเปิดพร้อมแล้วไปเลย
Let's go.
หนักมากน้องบอลไม่ไหวเลยพี่ปื้มรอดีทีสิ ไป
Let's go.
ไม่ได้รับเดี๋ยวแล้วพันหมดทำยังไงดีปั๊ม EV อยู่ตรงนู้นแน่ พี่ปื้มเตรียมแผนสำรองไว้ วางกลวยไปข้างหลังกันรถไปรถชน ระเบิดดูแล้วกันรถ ไปเข้าไป ไม่ใช่ เอาแม่ตู้เอวี น้ำมันลุกขึ้น ไปสิไปเลย ไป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  เครียดเลยไป ไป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 เอาตู้ EV กันพี่เป้เปิดมาแล้ว จะไปดีนะไปเลย
Let's go.
เติม EV เหรอจ๊ะ
ใช่ครับ
คันนี้ใช่ไหมเอาเข้ามาจอดข้างหน้าเลย
ไม่ใช่ครับมาเติมรถคันอื่น
ฮะเติมรถคันอื่นแล้วรถคันนั้นอยู่ไหน
หน้าปากซอย
เอาหน้าปากซอยแล้วจะเติมได้ไงอะหนู
ขอลากตู้ EV ไปได้ไหม
ฮะอย่างนี้ก็ได้เหรอลากตู้ EV ไปอะนะ
ใช่ครับเตรียมมาแล้วครับ
เอางั้นเลยเหรอยกตู้ EV เราไปเลยเหรอโอเคยืมก็ได้เอาไปเลยจ้า
ไป
ไปเลยตู้ EV พร้อมแล้วก็ ตู้ EV เราจะรอดไหม ตู้ EV ตู้ EV จะล่วง ตู้ EV จะล่วงแล้ว รอตู้ EV ก่อน ถอยมารับตู้ EV ก่อน โอ้โหรถแรงจัด รถแรงจริงครับอ่าทิ้งตู้ EV กันเลยทีเดียว ออก โอเค ถึงแล้ว ถึงแล้วโอเค
นี่นะวิธีใช้เด็กๆเข้ามาเลือกก่อนว่ารถเราเป็นแบบไหนเลือกได้เลย
รถนี้ รถรถนี้
โอเคเลือกอันแบบ
รุ่นนี้ถูกรุ่นแล้วเหรอไม่ใช่รุ่นนี้เหรอรุ่นนี้เปล่า
ไม่ใช่ นี่รถนี้
อ้ายเวฟร้อย
นี่รถนี้
ไม่ต้อง
ไม่ใช่ต้องเลือกให้ถูกประเภทต้องเลือกให้ถูกรถไม่ไม่งั้นชาร์จไม่เข้า
คันนี้ คันนี้
ไม่งั้นชาร์จไม่เข้า
อ้าวเลือกได้หรือยัง
คันนี้
ไม่ใช่นั่นรถสิบล้อ เลือกไม่ถูกชาร์จไม่เข้านะครับ
คันนี้
อ้าวกด
กดเลือกเลยค่ะ
กดโอเคเลยเลือกอ่าเลือกคัน
คัน
อ่าแล้วก็เอาสายนี้ไปเอาหัวไปเสียบที่รถตัวเอง
นี้นะครับ หัวชาร์จเลย
ชาร์จชาร์จได้เลย
นั่นแหละไป
จุดชาร์จอยู่ไหนครับไหนครับไหนครับโอ้ย
โอ้
<laughs> คุณ คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำตู้ EV ฉันพังหมดเลย
ทำหัวชาร์จหลุดเลยโอ้โห เชื่อมก่อนเชื่อมก่อนเชื่อมหัวชาร์จอ่า ชาร์จครับ
เติ
อ่า
เติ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 เต็มแล้ว
เต็มแล้วครับ อ่าคันนู้นไม่ชาร์จเหรอเดี๋ยวแบตหมดนะ
คันนู้นไปเลือกประเภทเลยไปเลือกที่จอเลยค่ะจะชาร์จไปเลยค่ะ
คันนี้ต้องชาร์จให้เต็มไปด้วยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเลือกรถก่อน
ถูกหรือยัง
เฮ้ย เหมือนจะผิดคันนะ
นี่
ไม่ใช่ เฮ้ยคันนั้นมีไฟฟ้าให้ชาร์จด้วยเหรอ
นี่นี่คันนู้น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 
คันไหน โอ้ยคันนั้นน่าจะใช้น้ำมันดีเซลนะ
แต่
อ่ะได้หรือยังเลือกได้หรือยัง
เปลี่ยน
แต่ยังหาไม่เจอครับ เจอแต่เวฟร้อย เวฟร้อยยี่สิบห้าอยู่ คันนี้ไม่ใช่เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย นี่
เฮ้ยไม่ใช่ อ่าเจอแล้ว
โอเค
เจอรุ่นตรงรุ่นแล้ว
อ่าชาร์จเลย
คันนี้ชาร์จอยู่ตรงไหนจุดชาร์จอยู่ไหน
ไม่ชัดนี่ชงตรงกล้อง นี่นี่
อ้าวเด็กๆเอาตู้ฉันมาแล้วต้องเอาไปคืนด้วยนะ
โอเคถึงเวลาเอาตู้ EV กลับไปส่งไปกันเลย ไอ้ ไอ้ตู้ EV ล่วง
เลยเก็บชุดเลยครับ
เปลี่ยนคนขับดีกว่าคนขับคนนี้นี่ทำตู้ล่วงบ่อย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแลให้
เดี๋ยวพี่ปื้มเดี๋ยวพี่ปื้มคนดูทาง
ไปเลย
โอเคพี่ปื้มเปลี่ยนมันมาจับตู้ EV น้องโปรดไปค่อยๆไปไปไปเฮ้ย
โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สะบัดเลย
ออกตัวแรงคนจับหงายท้อง
ก็ตันแบบเอานี่
คนจับนี่เล่นมุกหรือเปล่า
ไม่เอา
คนจับเล่นมุกหรือเปล่า อ่ะไป
ไป
คนจับนั่งดีๆนะครับจับดีๆนะ
แล้ว กระโดดขับ
ไปเลยออกตัวเบาๆหน่อยคนขับ
โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไม่ได้
ไป ไป
โอเคโอเคโอเค
เอ็ได้แล้ว
เออเออ โอ๊ย ขาดเลย
ไปรอบสุดท้ายต้องถึงแล้วนะ โอเค
โอ้โห
โอเค
เอาตัวแรง โอ้ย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 จะโดนเอาเอา
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ถึงแล้วอีกนิดนึงไปเอกไปเอก โอเคนะครับเพื่อนๆหวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายสวัสดีครับ